สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้นาจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับพัทยานะคะนะพัทยาบีชนะคะเนาะหาดพัทยาเหนือ กลางแล้วก็ใต้นะคะนะก็แน่นอนว่าคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับการที่ต้องตัดไม้นะคะต้นหูกวางนะคะคือ อายุของต้นไม้ก็นานแล้วนะคะเนาะแก่แล้วเนาะก็หลายปีแล้วนะคะ มีชาวบ้านบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยกับการที่ตัดไม้ต้นหูกวางที่อยู่คู่หาดเมืองพัทยามานานนะคะเนาะ ก็ออกมาแสดงความไม่พอใจนะคะนะก็ ส่วนทางผู้บริหารคุณสนธยาคุณปลื้มก็ได้ออกมาอธิบายแล้วนะคะว่าการที่ตัดไม้ตัดต้นหูกวางก็คือจะเอาต้นไม้ใหม่มาแทนที่นะคะเนาะจะเอาพวก ต้นมะพร้าวหรือต้นอินทผลัมนะคะคุณผู้ชม โดยทางผู้บริหารเมืองพัทยาก็ได้ให้เหตุผลว่าต้นหูกวางเป็นต้นไม้ที่โตเร็วกรอบและหักง่ายนะคะแล้วก็ต้นหูกวางจะเป็นต้นไม้ที่มีตัวหนอนเจาะเยอะมากนะคะจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ตัวหนอนนะคะก็ ถ้าเกิดว่าหนอนถ้ามันเจาะเยอะๆไปต้นไม้ก็จะหักโค่นง่ายนะคะคุณผู้ชม ยังเหลือต้นหูกวางบางส่วนที่ยังตัดไม่หมดนะคะก็ การปรับภูมิทัศน์หาดเมืองพัทยาก็เดินหน้าต่อไปนะคะส่วนในส่วนของการปรับภูมิทัศน์ของเมืองพัทยาก็จะเป็นระยะเวลา 2 ปีเศษนะคะคุณผู้ชมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2564 นะคะ ก็จะเป็นระยะทางประมาณ 2.7 กิโลเมตรนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ โรงเรียนดุสิตพัทยาเหนือนะคะจน จรดจนสุดท้ายตรงที่ Walking Street นะคะก็คือสุดทางของ หาดเมืองพัทยาเหนือแล้วก็พัทยาใต้นะคะคุณผู้ชมด้วยแผนงานที่วางไว้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของหาดเมืองพัทยาก็จะเป็นเวลา 2 ปีเต็มก็ เพราะฉะนั้นทางสวนนงนุชเขาก็ถึงแม้ว่ามีบางปัญหาบางส่วนก็จะไม่มีการหยุดยั้งกัน เดินหน้าต่อไปนะคะคุณผู้ชมจะเป็นยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ในส่วนของแผนงานของการปรับภูมิทัศน์ของเมืองพัทยาก็จะมีการสร้างห้องน้ำสาธารณะแล้วก็จะทำที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองพัทยานะคะคุณผู้ชมหาดเมืองพัทยากำลังจะก้าวเข้าสู่ระบบ EEC นะคะคุณผู้ชมเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดและจะเป็นสถานที่ที่สวยงามเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตนะคะคุณผู้ชม ฟุตบาทตลอดแนวหาดเมืองพัทยาจากเดิมที่มีอยู่แล้วเขาก็จะขยายลงทางทะเลประมาณ 3 เมตรโดยประมาณนะคะ ตลอดแนวเลยนะคะ จากพัทยาเหนือไปยัง พัทยาใต้สุดเขตที่ Walking Street นะคะคุณผู้ชมเขาจะขยายออกไปตามที่เขาขีดเส้นไว้นะคะ ตามที่เขาปักหลักไว้เนี่ยค่ะ ค่ะดูหน้างานก็จะล่วงหน้าไปเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะยังไงก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ